สวัสดีครับ มื้อนี้มาเที่ยวแก่งคันสูงอีกครับ ว่าบรรยากาศตอนเช้าสิมีคนบ่บ่มีคนก็เบิ่งเนาะครับ เบิ่งไปนำกัน <laughs> มันบ่ได้สวยครับพอแต่สองโมงสามโมง สามโมงสามโมงเช้าครับ
ใหญ่ๆนะ
ครับบรรยากาศแก่งคันสูงมื้อนี้มันยังเช้าอยู่ครับ บรรยากาศครึมๆครับ คนก็บ่ทันมีหรอกครับ เพราะว่าตอนนี้เวลามันพอแต่ สามโมงเช้าแล้วครับ คนก็ยังบ่ทันมาครับ มาเที่ยวก็ มาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณครับ ไปแล้วครับ
จ้าไปกินผ่านไปคนละจ้า
ครับ ครับ มื้อนี้คือบรรยากาศมื้อขึ้นบ้านใหม่น้องแอมครับ ว่า คนก็ บ่ทันมาครับ เบิ่งว่าบรรยากาศมื้อน้องแอมขึ้นบ้านใหม่ว่า เป็นจั่งใดครับ คือเพิ่นปิดร้านครับ เบิ่งบรรยากาศวันหยุด ของร้าน ครัวอิ่มเอม ว่า
จับปลาคุณปลา ปลาเขายังไม่รู้
จับจับเหลือสองตู้
คนหลายบ่ครับ แต่คู่มื้อที่ผ่านมา
หลายค่ะ
ครับ
หลายทุกวันค่ะตั้งแต่หลังสงกรานต์มาแล้ว
ครับ
เยอะค่ะ คน
ครับ
คนเยอะ
ครับดีเนาะครับนี่คนคน
ค่ะ
คนเยอะก็คือดีตัวครับนี่
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ได้อยู่จ้ะ
ครับครับ
เป็นบางมือ
ครับ มื้อนี้ก็น่าสิมีคนอยู่หรอกเนาะครับมื้อนี้ก็ได้
มีจ้ะมี
จ้า
ครับเพราะว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่เนาะครับนี่
จ้า มันเลยสามโมงครึ่ง
ครับ ครับ ก็ต้อง สี่ห้าโมงพู้นล่ะครับเนาะครับ คนจั่งมา
จ้าจ้าจ้า
ครับ ครับนี่ครับคือบรรยากาศตอนเช้ามันคนบ่ทันมาครับ แต่ว่าก็น่าเล่นน่าเที่ยวอยู่ครับ เบิ่งบรรยากาศ น้ำไหลครับ โอ้สมาฮอดแต่เช้าเถอะเนาะครับนี่
มาถ่ายยังเนาะงามอยู่บ่งามอยู่บ่
กะจักเบิ่งครับว่างามบ่งาม
อันบ่งามกับต้องปรับกล้องให้มันขาวเด้
งามงามอยู่ดอกครับ
งามอยู่ตลาดบ่ได้เด้โอ้ยมันจะเตรียมสันติโอมาแล้วร้องเพลง
อ๋อ
เอาบโต๊ะ เอาบโต๊ะ ย่างไปบุญ ใส่อยู่บุญเลย
การ์ตูนรับเข้ามาในลูกมันสิ
มันสิมื่นลูกมันสิมื่น
ตีจุบหน้านะบัดนี้
พวกนั้นสิไปเล่นแล้วบ่เยอะนี่ พวกนั้นสิลุยน้ำแล้วบ่เยอะนี่
ตัวไหนคะ เอาก่อน ยางก็ต้องเอาดอกที่เสียบแค่เนียนไง
พี่น้องมันได้ใช้ครับนี่
โอ้มาจากเขมราชค่ะ
โอ้คือได้มาเล่นน้ำแต่เช้าแท้ครับ
อัน เมื่อนี้ปากกาว่าหยุดหยุดแล้วกะ เห็นเขาอันลงในเฟซนะหยังว่าหาดอัน แกงขั้นสูงว่ามันงามก็เลยฝ่ามาแตะเสายันจองยันมันนั่นบ่ได้
ครับบัดเทื่อมาเห็นแหละแม่นคือเพิ่นว่าบ่ครับแล้วบัดนี้
ก็บ่ตรงปกเท่าใดก็มันบ่แม่นเทศกาลเนาะค่ะมันอาจจะงามแต่หยังอยู่ล่ะแต่ว่าก็ก็ดีอยู่เพราะว่ามัน มันเข้ามาทางผิดเนาะมันเข้ามาแกงสองบ่ได้เข้ามานี่นะ
ครับครับ
มันก็เออถือว่าโอเคอยู่
ครับ เดี๋ยวสวยจังหน่อยมันก็จังสิมีหมู่เนาะครับนี่
ค่ะ แม่แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคเพิ่นเฮ็ดได้ดีเติบอยู่
ครับ
ก็งาม
ครับผมก็ว่าดีอยู่เพราะ
แม่นแม่น มันกำลังเฮ็ดกำลังนั่นใหม่เนาะ
ครับ
คือมันโดนแล้วเพราะว่าบ่เห็นอยู่ในเห็นอยู่ในเฟซเลยเลยพากันมา
ครับ
เขาลงเฟซลงภาพนั่นสวดพวกพี่น้องมาเบิ่งก็เลยเห็นมันดีก็เลยมา
ครับ
อันนี้ของอันนี้ของแอมบ่
แม่นครับมื้อนี้เพิ่นขึ้นบ้านใหม่ครับ
เด้
พอผมมาแต่หันล่ะครับมาแต่ไปขึ้นบ้านใหม่เพิ่น
บ่เลยว่าที่แรกว่าสิเลขมาใส่ของแอมพี่เด้
ครับ
มันบ่เห็นคนมา
เพิ่นหยุดสองมื้อตัวเพิ่นติดป้ายไว้อยู่นี่
อืม มาเบิ่งแล้วบ่มีนั่นก็เลย เอาไปให้น้องน้ำตีเอาอันน้อยๆไปน้ำตี อันน้อยๆไปพร้อม
น้อยๆก็มีค่ะลูก
นี่เด็คอยใช้ได้ยายนี่
ผู้โสกปรกเลย
เอาไปล้างน้ำมันก็ออกดอก
มีในอยู่ในกระสอบนะคะลูกในกระสอบน่ะ
ในกระสอบก็มีนะเอาไม้ดูคือโสกปรกแต่คนเขาไปเก็บไว้ดีๆเออเอานั่นล่ะ
นี่เด้ เอาไปถึงน้ำคือเก่าเลยค่ะ
เปิดน้ำเดียวการเก็บมันก็ เออมันก็เก็บว่าดีก็บ่เป็นแบบนั้น เออเอา
นี่ครับครัวอิ่มเอมคือเพิ่นหยุดครับ บรรยากาศหยุดของครัวอิ่มเอม
หมอนั่นบ่ไปดอกหมอนั่นยาน บีมบีมจะฆ่าจะเผลอดิ เอามาพี่ลูก ยังมาพี่ มาพี่มาพี่
นี่ครับขนาดมือเพิ่นปิดร้านยังมีคนมาอยู่ครับ
วันสองสามมื้อมาว่าหั่น มาบาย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 ลง นี่ มามันมันบ่ค่อยแดดปานใดช่วงนี้
ของร้านไหนครับเนี่ย
ของร้านโรงแรมครับ
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นหยุดครับ
ครับ
ก็เลย ขอเพิ่นมาเสิร์ฟตรงนี้ครับ
ครับ
ครับปกติผมก็อยู่ร้านสีลุงครับ
ครับก็เลยมามาแทนของเพิ่นมื้อนี้
ครับแม่นครับ
เฉพาะมื้อเพิ่นหยุดนี่
ครับ เฉพาะมื้อเพิ่นหยุดเพิ่น
ครับ
ขึ้นบ้านใหม่ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
เอาหมอน้ำแม่ได้หน่อยแม่
พี่น้องมาจากทางไหนครับนี่
พี่น้องมาแต่อันอันอำเภอเลิง
โอ้ไกลเติบอยู่ตัว
ก็บ่ไกลดอกเลยดอนตาลไปนี่ล่ะ
ครับ
ก็ตะหลินน้ำอยู่ที่น้ำบ่เลิกที่
น้ำบ่แล้วดอกครับน้ำตื้นๆครับ คนก็ทยอยเริ่มมาแล้วครับ ตอนเช้า ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
มาแต่ไสน้อค่ะน้อ
มาแต่เรืออำนาจครับ คนหลายบ่ครับ แต่คู่มือครับ
กะไปเรื่อยๆอยู่ค่ะหลังสงกรานต์กะ คนกับบ่หลายปานใดมันยิบช่วงซีซั่นล่ะค่ะ
ครับก็คอยมีไปเรื่อยๆอยู่หรอกเนาะครับ
ค่ะมีไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ ก็ดีคือกันครับ
ค่ะร้านก็เปิดซุมื้ออยู่ดอกค่ะ
ครับ
น้ำก็ลงงามๆเลยค่ะ
แม่นครับ เป็นตาหลินอยู่ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ ก็เป็นเป็นหม่องท่องเที่ยวที่คนหลายที่สุดครับ ของของจังหวัดอำนาจครับ
ค่ะ
คือคืออยู่นี่เนาะครับนี่
ค่ะธรรมชาติสวยงาม
ครับ
ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ